จากความวุ่นวายของตอนที่แล้ว หลังจากที่ยูกะทำการดู momoi จนแทบจะลุกไม่ขึ้น แต่ทว่าทางด้านของ momoi เธอนั้นก็ยังคงไม่ยอมแพ้ และเตรียมพร้อมที่จะสร้างเกมใหม่ขึ้นมา ในชื่อของเกมเดิม แต่เป็นภาคที่ 2 นั่นเอง โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Crossover Multiverse ในเรื่องราวของ Blue Archive Visitor from Underground ตอนที่ 16 นิยายบทที่ 9 ในช่วงครึ่งเรื่อง และขอขอบคุณ fan novel จาก DZB 300 ผลงานนิยาย fan-made สามารถกดอ่านได้เลยจากวาร์ปใต้คลิป เข้าสู่เรื่องราวกันต่อ ถึงแม้ว่า momoi จะถูกดูแค่ไหน เธอนั้นก็ยังคงไม่ยอมแพ้พร้อมกับงัดอาวุธลับ อย่างแผนการการสร้างเกมเดิม อย่าง Tales Saga Chronicle ในเวอร์ชั่นภาคที่ 2 ในชื่อย่อที่มีชื่อว่า TSC 2 เรียกได้ว่าในครั้งนี้ฉันจะประกาศชัยชนะและคว้ารางวัลมาให้ได้เลยสำหรับรางวัลงานแข่งประกวดเกมครั้งนี้ มันนั้นมีชื่อว่า Millennium Prize แถมงานแข่งในรอบนี้จะเปิดให้สโมสรต่างๆ ทั่วมิเลเนียม มาแข่งขันเพื่อคว้ารางวัล แม้ว่าความทะเยอทะยานของ momoi มันจะเป็นอะไรที่น่าชื่นชม แต่ปัญหาก็คือพวกเธอยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยแม้แต่นิด ฉันเพิ่งได้ยินมาว่าเกมเกมนี้ได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องไร้สาระที่ momoi นั้นตั้งเป้าที่จะคว้ารางวัล และดูเหมือนว่าพวกฉันมาที่นี่เพื่อที่จะเอาชนะความไร้สาระนี้อย่างนั้นสินะ หลังจากที่ยูกาได้ยินเช่นนั้น เธอนั้นก็เดินออกจากห้องไป ก่อนที่คุณแม่จะบอกกับพวกเด็กๆว่า เธอนั้นจะให้เวลา 2 สัปดาห์ รวมถึงพวกของแซนเองก็ต้องหาวิธีช่วยเหลือชมรมนี้ไม่ให้ถูกยุบให้จนได้ ยังไงก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะว่างานนี้เนี่ยพวกฉันกำลังวิ่งเข้าใส่กำแพงอยู่แน่ๆแหละนะ จากนั้นเซนเซก็หันไปถามพวก momoi ว่าสำหรับอาวุธลับของพวกเธอที่บอกกับยูกาไปน่ะ มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอแน่นอนอยู่แล้วล่ะเซนเซแล้วก็คุณแซนด้วยหาฉันด้วยเหรอใช่แล้วล่ะ ฉันน่ะดีใจมากเลย ที่พวกคุณมาร่วมมือกับฉันไงล่ะ และแล้ว momoi ก็กลับมายังหัวข้อที่ยูกาได้พูดเอาไว้ ก่อนที่พวกเราจะเริ่มพูดเกี่ยวกับซากปรักผักพัง หรือก็คืออาคารร้างที่อยู่บริเวณใกล้เคียงของมิเลเนียม ซึ่งการมีอยู่ของอาคารหลังนี้มันนั้นถูกซ่อนเอาไว้ และไม่อนุญาตให้ผู้คนตามสาธารณะเข้ามายังตึกนี้ แถมสิ่งนี้ในซากปรักผักพังมันนั้นก็มีปริศนาบางอย่างซ่อนอยู่ ความปรารถนาอันบริสุทธิ์และความแน่วแน่ของ momoi ฉันน่าจะทำให้ดีที่สุดเลยล่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ชมรมนี้ถูกยุบยังไงล่ะอ่ะจะว่าไปแล้วนั่นมันอะไรเนี่ยน่ะนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย แซนและก็เซนเซ ไม่ทราบว่าพวกคุณรู้จักเรื่องของ G Bible ไหมล่ะ ฉันคิดว่ามันถูกเรียกว่าซากปรักหักพัง ดังนั้นแล้วฉันไม่คิดเลยว่าจะมีใครอยู่ที่นี่แหละนะ หลังจากที่พวกของแซนพูดคุยกันในชมรมเสร็จแล้ว ทางด้านของ momoi ก็ได้พาพวกของแซนและเซนเซให้เดินออกมาสำรวจซากปรักหักพัง โดยที่สองพี่น้องไซบะก็พาพวกของเซนเซมาปักหลักอยู่ที่นี่ครึ่งทาง ก่อนที่จะบอกให้พวกของเซนเซซ่อนตัวอยู่ที่นี่ไปก่อน ถ้าถามว่าทำไมน่ะเหรอนั่นก็เพราะว่า ฉันไม่เคยได้ยินอะไรเลยเกี่ยวกับคนพวกนั้นที่อยู่ที่นี่แหละนะ จากนั้นแซนและเซนเซก็ได้แอบมองอยู่รอบๆ ก่อนที่จะเห็นว่ามันนั้นมีหุ่นยนต์ต่างๆ เดินเพ่นพ่านไปหมดภายในซากปรักหักพัง และไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองมันนั้นเป็นจำนวนที่นับไม่ถ้วน เมื่อถึงจุดๆนี้มันนั้นก็บ่งบอกได้ว่าภายในซากปรักหักพังแห่งนี้ มันนั้นมีอะไรไม่ชอบมาพากล จากนั้นพวกของแซนและ momoi ก็มุ่งหน้าไปยังที่ซ่อนตัวต่อไป เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับหุ่นยนต์พวกนั้น แต่กลับกลายเป็นผลเสียเพราะณตอนนี้พวกเรานั้นถูกล้อมไปด้วยหุ่นยนต์ตุ๊กตา เอาล่ะ momoi ฉันถามอีกครั้งนะว่า สิ่งที่พวกเธอกลับตามหาในโซนอันตรายแบบนี้เนี่ยมันนั้นมีจริงอย่างนั้นเหรอแซนนั้นได้ทำการถาม momoi ไป ใช่แล้วล่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นพี่ฮิมาริเป็นผู้รอบรู้ยังไงล่ะ คนคนนั้นน่ะนะบางทีอาจจะเป็นสถานที่ที่เหมือนกับท่อระบายน้ำแห่งกาลเวลาก็เป็นได้แหละนะ ที่สิ่งต่างๆที่หายไปและถูกลืมจากคิวทอสสิ่งเหล่านั้นน่ะจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง ฉันยังไม่เคยพบกับนักเรียนที่ชื่อว่าฮิมาริเลยนะ แต่เธอคนนั้นอาจจะเป็นเด็กสาวที่ฉลาดมากแน่ๆ เพราะเธอถูกเรียกว่าเป็นผู้รอบรู้เหรอนะ ซึ่งเป็นชื่อที่ดังมากๆหรือเปล่านะลองก่อนก็แล้วกัน และแล้วความรู้สึกแย่ๆก็ได้ผุดขึ้นมาภายในใจ มิโดริที่ยืนอยู่ข้างหน้า momoi กำลังมองมาที่แซนด้วยใบหน้าวิตกกังวลดูเหมือนว่าพวกเราจะมีความคิดเหมือนกันเหรอนะ แต่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ เมื่อพี่สาวของเธอพูดว่านี่คือ G Bible แล้วมันก็เป็นเพราะเธอได้ยินมาว่าสิ่งต่างๆที่หายไปจากคิวบอทอสและถูกลืมเลือนมันนั้นจะถูกรวบรวมเอาไว้ในที่แห่งนั้นอย่างนั้นเหรอ momoi ได้พยักหน้าเรากับกำลังจะบอกว่าใช่แล้วล่ะนะ ฉันกำลังคิดอยู่ในใจแหละนะว่านั่นเป็นการกระทำที่พิสูจน์ไม่ได้จริงๆ อย่างไรก็ตาม เธอนั้นไม่ได้มาที่นี่ด้วยเหตุผลนั้นเพียงอย่างเดียว momoi มาขอให้สมาชิกชมรมแฮกเกอร์ ที่มีชื่อว่าเวอร์นิชัสให้ค้นหาพิกัดของ G Bible คิดซะว่าแมวน้อย momoi กำลังขอร้องให้แมวน้ำมากิช่วยตามหาของให้แหละนะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เธอนั้นได้รับการส่งข้อมูลถึงพื้นที่ที่ถูกแก้ไข โดยข้อมูลจาก momoi ความจริงแล้วมันคือสถานที่ที่ได้ถูกปกปิดเอาไว้เป็นความลับ เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้ว มันก็สมเหตุสมผลอย่างแน่นอน ฉันเห็นแล้วล่ะ อย่างน้อยก็มีโอกาสที่จะพบสิ่งที่พวกเธอกำลังตามหาแหละนะ พวกคุณน่ะกำลังพูดถึงสิ่งที่เกี่ยวกับ G Bible อย่างนั้นสินะ ฉันยอมรับว่ามันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ฉันก็เพิ่งตระหนักได้ว่า ฉันยังคงไม่มีโอกาสรับรู้ได้ว่า G Bible นั้นคืออะไร ในฐานะของพวกนักพัฒนาเกมแล้ว ฉันคาดหวังว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเกมส่วนใหญ่แหละนะ แต่ฉันก็คิดถูกที่เมื่อได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ G Bible นั่นน่ะคือสิ่งที่จำเป็นในการสร้างเกมสุดๆเลยล่ะ momoi ได้พูดมันขึ้นมา หากพวกเราไปที่พิกัดของเวอร์นิทัศน์แล้ว ฉันแน่ใจว่า G Bible จะต้องอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอน รู้สึกเหมือนกับว่าแมวน้ำมากิกำลังหาเรื่องให้ชมรมพัฒนาเกม ช่วยทำงานสำรวจพื้นที่ให้หน่อยยังไงก็ไม่รู้สิ หลังจากนั้น momoi ก็ได้ตะโกนขึ้นมาเล่ากับว่าอารมณ์ของเธอนั้นกำลังปั่นป่วน ในขณะนั้นพวกเราก็มาถึงสถานที่ที่มีหุ่นยนต์นั้นล้อมเอาไว้ แถมณตอนนี้มันก็สายเกินไปที่จะหลบสายตาของพวกหุ่นยนต์พวกนั้นแล้วนะนี่ momoi ฉันขอโทษนะเอาล่ะพวกเราต่างคนต่างก็ทำผิดพลาดกันได้นะจากนั้นแซนก็ได้พยักหน้าให้กับเซนเซก่อนที่เซนเซจะพูดขึ้นมาว่าเอาล่ะพวกเราออกมาจากที่นี่กันเถอะและแล้วเซนเซก็ส่งสัญญาณให้พวกเรานั้นเริ่มวิ่งก่อนที่หากระสุนจำนวนมากจะยิงเข้าใส่พวกเราแซนนั้นใช้เวทมนต์กระดูกป้องกันการโจมตีเหล่านั้นเอาไว้ก่อนที่จะรีบเคลื่อนตัวไปข้างหน้าจากนั้นเซนเซก็ได้ส่งสัญญาณให้ momoi และมิโดริทำการจับคู่และโจมตีใส่หุ่นยนต์จำนวนมากถ้าให้พูดถึง combo ของ momoi และมิโดริมานั้นก็ให้ความรู้สึกถึงเหล่าทหารองครักษ์อย่างด็อกกามี่และด็อกกาลิซาถ้าให้พูดก็คือ momoi และมิโดริคล้ายคลึงกับหมาคู่รักภายในเรื่องของจักรวาล Undertale นั่นเองแต่ถ้าให้เปรียบเทียบความสามารถในการยิงของพวก momoi มันนั้นมีความแม่นยำมากกว่าคงเพราะว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันล่ะนะอย่างไรก็เถอะฉันไม่อยากเสียเด็กสองคนนี้ไปอย่างแน่นอนเลิศแล้วแสงก็ได้ใช้เวทมนต์กระดูกทำการทิ่มแทงใส่พวกหุ่นยนต์พวกนั้นจนพวกมันระเบิดไปทีละตัวทีละตัวแต่ณตอนนี้เป้าหมายของพวกเราก็คือการหลบหนีเพราะฉะนั้นแล้วคงต้องทำลายกำแพงปิดทางพวกมันกันบ้างล่ะนะจากนั้น momoi ก็ได้พูดขึ้นมาว่า พวกมันตามมาไม่หยุดเลยพวกเรายังพอทำดีได้อยู่แหละนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังพวกเราได้จบเฮแน่ มิโดริพูดถูกยังไงก็เถอะฉันลังเลที่จะแสดงพลังของตัวเองออกมาเพราะมันคือสิ่งที่ไม่สามารถปลดปล่อยมันออกมาได้ง่ายๆหรอกนะเรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่สถานการณ์คับขันแกสเตอร์บัสเตอร์มันก็จะไม่ค่อยออกมาให้ใช้สักเท่าไหร่แถมสถานการณ์โดยรอบมันก็ยังมีซากปรักหักพังที่ค่อยๆถล่มลงมาอย่างน้อยมันก็ช่วยปิดทางพวกมันได้ส่วนข้อเสียก็คือมันตกลงมาใส่หัวพวกเรานี่แหละ คงจะไม่มีทางเลือกคงจะต้องใช้สิ่งนั้นแล้วล่ะนะจากนั้นพวกเราก็หนีไปยังพื้นที่เปิดโล่งภายในตัวอาคารของซากปรักหักพังอย่างน้อยตัวอาคารก็ได้ถล่มลงมาปิดทางพวกมันได้สำเร็จ เซนเซ momoi มิโดริทุกคนช่วยอยู่ด้านหลังไปก่อนนะเอ๊ะอะไรน่ะเอาละมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าจากนั้นแซนก็ได้ยกมือซ้ายขึ้นมาพร้อมกับทำการรวบรวมพลังเวทด้วยสิ่งนี้แซนนั้นก็สามารถเรียกแกสเตอร์บัสเตอร์ออกมาได้ ก่อนที่จะใช้เวลาชาร์จอยู่10วิเพื่อที่จะเป่าพวกหุ่นยนต์ที่พยายามแหวกซากปรักหักพังเข้ามาทุกคนรีบหลบหลังกระดูกไปก่อนนะโอเคจะยิงแล้วล่ะนะซึ่งสุดคำพูดลำแสงพลังงานที่ได้ปลดปล่อยออกมามันนั้นก็ได้บดขยี้พวกฝูงหุ่นยนต์จำนวนมากจนบรรยากาศโดยรอบหลงเหลือแต่ความเงียบงันมีเพียงแค่เสียงหายใจของพวกเราเอาล่ะมาสรุปกันสั้นๆกันเลยดีกว่านะ โว้ใหญ่มากๆมันคืออะไรนั่นน่ะ momoi ได้วิ่งมาจับแขนของแซนพร้อมกับแกว่งตัวไปมาร่างกายของแซนมันนั้นสั่นไปทั้งตัวตามน้ำหนักของ momoi เรียกได้ว่าพี่แซนเราแทบจะสู้แรงของ momoi แทบไม่ได้เลย ขอบคุณนะแต่ก็พวกเราไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรนอกจากมาที่นี่เพื่อจีไบเบิลไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วล่ะแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะพวกเราอยู่ที่ไหนแล้วล่ะเนี่ยณตอนนี้ momoi กำลังกังวลแบบสุดๆก่อนที่จะพยายามหาพิกัดในปัจจุบันของพวกเราแต่ทว่าไม่ทันที่จะได้ทำอะไรพวกเรานั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าจำนวนมากกำลังวิ่งเข้ามาดูเหมือนว่าฉันจะคาดการผิดไปอย่างนั้นสินะนี่มันไม่จริงใช่ไหมเนี่ยหุ่นยนต์จำนวนมากยังคงวิ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องหากพวกเรายังคงต่อสู้แบบนี้ต่อไปแล้วก็มันคงจะยิ่งแย่ไปเรื่อยๆแถมถูกผลักให้จนมุมแบบนี้คงต้องรีบหาที่ซ่อนแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดว่าตรงนั้นน่าจะโอเคเซนเซได้ชี้ไปยังห้องห้องหนึ่งที่มีตึกใหญ่ๆคล้ายคลึงกับโรงงานอยู่ภายในบริเวณใจกลางซึ่งที่นั่นก็ให้ความรู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่ามันนั้นไม่ใช่ตึกแถวธรรมดาหรือไม่ก็ฉันอาจจะคิดมากไปเองฉันเดานะว่าเราคงต้องซ่อนตัวอยู่ที่นี่และปล่อยให้พวกมันกระจายตัวออกจากพื้นที่แถวนี้ไปก่อนถึงจะทำให้พวกเราสามารถค้นหากันต่อได้แหละนะโอเคหรือเปล่าสองพี่น้องไซบะ สองพี่น้องได้ทำการพยักหน้าให้กับแซนเมื่อได้ข้อสรุปเช่นนี้มันก็ไม่มีเวลาให้กังวลอีกต่อไปเอาละพวกเรามุ่งหน้าไปยังซากปรักผักพังนั่นกันต่อดีกว่าเดี๋ยวฉันจะใช้เวทมนต์กระดูกป้องกันการโจมตีจากพวกมันเอาไว้เอาละไปกันเลยและแล้วทุกคนก็รีบวิ่งไปยังตัวโรงงานก่อนที่จะทำการซ่อนตัวอยู่ในเงามืดจากซากโรงงานขนาดใหญ่จนกว่าเสียงภายนอกนั้นจะเงียบไปจนเมื่อบรรยากาศโดยรอบนั้นสงบลงเซนเซก็บอกให้พวกเรานั้นออกมาได้รู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีภัยคุกคามแล้วเหรอนะ ที่นี่เนี่ยเหมือนจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างแต่มันก็เหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ที่นี่แหละนะเธอรู้อะไรหรือเปล่านะมิโดริ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะโรงงานแห่งหนึ่งนาใจกลางของซากปรักผักพังที่นี่เหมือนกำลังจะผลิตบางอย่างแต่รายละเอียดนั้นก็ไม่ทราบแน่ชัดมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ก็เป็นได้ตอนนี้พวกเราคงต้องคิดวิธีออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนละนะหน้าทางเข้าของพวกเราอาจจะถูกซุ่มโจมตีจากพวกมันก็ได้ฮะและนี่ก็คืออาคารร้างถ้าไม่ใช่ทางออกก็อาจจะมีรูบนผนังที่ไหนสักแห่งใช่ไหมล่ะเป้าหมายต่อไปของพวกเราคือกำหนดทางออกและในขณะที่พวกเรากำลังเดินออกจากโรงงานไปมานั้นก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาการเข้าถึงถูกปฏิเสธ การเข้าถึงถูกปฏิเสธทันใดนั้นเสียงสังเคราะห์ก็ดังกึกก้องไปทั่วทุกคนในกลุ่มของแซนต่างก็มองไปรอบๆเพื่อตามหาที่มาของเสียงยืนยันตัวตนผู้ต้องสงสัยไซบา momoi ไม่มีคุณสมบัติยืนยันตัวตนผู้ต้องสงสัยไซบามิโดริไม่มีคุณสมบัติเสียงนั้นดูเป็นกันเองไปอย่างมากเหมือนกับว่าไม่สนใจสถานการณ์ของพวกเราจะว่าไปแล้วคุณสมบัติเนี่ยมันนั้นคืออะไรอย่างนั้นเหรอหรือไม่ก็สิ่งนั้นจะไม่รู้จักสองพี่น้องตระกูลไซบะนะการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลไม่ตรงกับนักเรียนคนใดคราวนี้เป็นตาของฉันอย่างนั้นเหรอไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลยแฮะพวกนั้นกำลังจะบอกฉันว่าฉันไม่เข้าข่ายเป็นนักเรียนประเภทใดเลยอย่างนั้นสินะฉันเดาว่าที่ไม่เข้าข่ายน่ะอาจจะเป็นเพราะว่ามาจากต่างโลกอย่างนั้นสินะจากนั้นเสียงสังโฆก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันตัดสินใจจากการออกแบบเน็กไทของคุณแล้วคุณลูกศิษย์ของอาบิดอสคุณน่ะไม่มีคุณสมบัติเอ๊ะนี่เธอรู้ขนาดนั้นได้ยังไงน่ะเอ๊ะไม่แม้แต่แซนอย่างนั้นเหรอเซนเซนั้นได้พูดขึ้นมาไม่ว่าอย่างไรมันก็ชัดเจนว่าตัวของแซนก็ไม่มีคุณสมบัติเหมือนกับพวกของ momoi และมิโดริอย่างไรก็ตามคนสุดท้ายก็คือเซนเซการวางตรวจสอบตัวตนบุคคลเซนเซ ฮะทันใดนั้นเสียงต่างๆก็ได้เงียบลงเห็นได้ชัดว่าเครื่องจักรบางอย่างมันนั้นไม่ตอบสนองแต่ว่าในกรณีของเซนเซ คุณน่ะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงได้แล้วเซนเซ ตามที่ฉันคาดคิดเอาไว้ไม่ว่ายังไงเซนเซ่น่ะจะต้องถูกเลือกอย่างแน่นอนเพราะเขาคนนั้นคือผู้ใหญ่หรือไม่ก็เขาคนนั้นก็คือที่ปรึกษาของชาลีอย่างไรก็ตามความลึกลับนี้มันก็ทวีคูณความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมโอ้โหนั่นมันอะไรน่ะคุณเคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อนหรือเปล่าเมื่อตะกี้นี้มันอะไรน่ะแม้แต่เซนเซเองก็สับสนไปด้วยสินะ ไซบาโมยไซบามิโดริอ๋อส่วนชั้นแซนน่ะและก็คุณแซนได้รับการยอมรับว่าเป็นนักเรียนของเซนเซเข้าถึงได้ในฐานะของเพื่อนได้รับอนุญาตประตูใต้ดินนั้นได้เปิดอยู่โอเคฉันคิดว่าสิ่งนั้นคงตอบสนองกับพวกเราแล้วสินะแต่ฉันก็ไม่ได้ตั้งคำถามว่าประตูด้านล่างมันนั้นอยู่ที่ไหนจนกระทั่งฉันมองไปที่พื้นเอ๊ะดูเหมือนว่าจะมีประตูอยู่จริงสินะณพื้นใจกลางห้องมันนั้นมีประตูอัตโนมัติเปิดขึ้นเอ๊ะทันใดนั้นพวกเราก็ได้ยินเสียงบางอย่างแต่ทว่าพื้นโดยรอบมันนั้นก็ได้เปิดกว้างขึ้นกว่าเดิมโอ้มันหมายความอย่างนั้นจริงๆสินะพวกเรากำลังจะตกลงไปละเว้ย momoi แซนอาจารย์มิโดริได้เรียกหาทุกคนในขณะที่ทุกคนกำลังจะร่วงลงไป เจ้า AI นั่นกำลังล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ยจากนั้นแซนก็ได้เรียกแกสเตอร์บัสเตอร์ใช้มันรับล่าของทุกคนก่อนที่จะลงสู่พื้นอย่างนุ่มนวลนี่ทุกคนโอเคใช่หรือเปล่านะ ฉันกำลังพยายามอยู่นะ ขอบคุณมากนะแซนเอ้ยฉันคิดว่าตัวเองจะตายซะแล้วณตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะปลอดภัยแล้วล่ะนะหลังจากนั้นแซนก็ได้เก็บแกสเตอร์บัสเตอร์ก่อนที่จะเดินสำรวจภายในพื้นที่ใต้ดินณตอนนี้พวกเราได้มาถึงชั้นล่างสุดมานั้นมีพื้นที่โล่งๆโดยรอบก่อนที่จะสังเกตเห็นถึงสิ่งพิเศษบางอย่างนั่นใครน่ะณใจกลางห้องใต้ดินมานั้นมีร่างของสาวน้อยกำลังหลับอยู่บนเก้าอี้นะส่วนลึกของใต้ดินนี้เธอคนนั้นเป็นใครกันแน่นะและทั้งหมดนี้ก็คือตอนจบของบทที่ 9 เรียกได้ว่าพวกของแซนนั้นได้มาเจอกับอลิสึตามเรื่องราวของอารัมบทที่ 2 ภายในเกมของ Blue Archive เรียกได้ว่าความซนของ momoi มันนั้นพาพวกของแซนมาเผชิญหน้ากับภัยอันตรายก่อนที่สุดท้ายจะได้มาพบเจอกับอลิสึนั่นเองถือว่าเรื่องราวนั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปรู้สึกอยากจะอ่านเรื่องราวของสงครามอีเดนแล้วสิแต่มันก็ต้องค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆแหละนะไว้มาดูตอนหน้าลูกสาวอลิสึจะมีบทบาทอะไรให้กับคุณแม่ยูกะหรือเปล่าอย่างไรก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบสามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกันถ้าว่ากันตามตรงรายได้จาก YouTube ช่วงนี้มันก็อาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แง่แหละดูจากยอดวิวสิยังไงก็ช่างมันเถอะถือว่าเป็นผลงานที่ทำด้วยความสบายใจล้วนๆถึงแม้ว่าจะเรียนจบแล้วแม่งก็ยังหางานยากอยู่ดียังไงคนเราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปอาจจะรบกวนสมัครสมาชิก20 บาทให้หน่อยก็ได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเอาล่ะ GGWP Good Game Will Play.